ล็อกแท็กเปล่าฮะมาดิใจกล้า เออเราก็ต้องฟังเพลงโอเค อะไรเนี่ย
Really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
นะครับผมเรื่องราวนี่มันจะไม่เกิดขึ้นก็คือตอนนั้นผมนั่งดูคลิปฝรั่งแล้วเขาเล่นเกมผีโอเคงั้นงั้นผมก็เลยลอง search ชื่อดูว่าเขาเล่นเกมอะไร แล้วพอผมลองมา demo โอเคจัดไป ผมก็เลยกดเข้าไปดูในคลิปคลิปนั้น อ่ะกดเข้าไปแล้วอ่ะมันก็เออเจอพี่หน้าแว่นแล้วอะไรนะโอ้เกมนี้เป็นเกมผีดูน่าสนใจดี มีไฟฉายอ่ะฮะ นี่โอ้โหไฟกระพริบซะด้วย ผมเห็นเกมนี้แล้วผมรู้สึกว่าน่าสนใจดี ผมก็เลยลองเออก๊อปเกมเออไม่ใช่ก๊อปเกมเออก๊อปชื่อมันไปในลงใน search ใน Steam ว่าเกมนี้มันเป็นยังไงบ้าง แล้วผมก็กดไปที่หน้าร้านค้าแล้วผมก็ไปก๊อปชื่อมาเลยผมอ่ะเป็นหนึ่งนะโอเคนะโอเค control C อ่ะเรียบร้อยก็ control V อ่ะ control V ปึ๊บชึบอ่ะเรียบร้อยอ่ะลอง search ดูกด enter ไปอะไรครับเนี่ยมีแต่อะไรเนี่ยอ่ะ The Wallet อะไรก็ไม่รู้เอิมผมอึ้งไปสักแป๊บหนึ่งจนผมก็เออ search ใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ก็ไม่เจออยู่นี่ ผมทั้งงงทั้งช็อกว่ามันมันคือมันต้องเชื่อยังไงอ่ะอ่ะผมก็เลยลบใหม่นะแล้วผมก็เลยทำการ โอ้ยมันกดนะมันกด softstone อีกแล้ว ผมก็เลยลองลองก๊อปชื่อเกมอีกอันหนึ่งมาอีกทีหนึ่งเป็นภาษาเวียดนามนะผมก็ได้เจอเกมนั้นจริงๆ เป็นเกมและพอกดเข้าไปคิดว่าเกมเสียตังค์มากฮะ เกมนั้นเป็นเกมฟรีซะด้วย ผมตื่นเต้นมากเลย ผมเลยกดดาวน์โหลดอย่างไวแล้วก็อ่ะดีใจมากเลย จังหวะนี้โอเคปิดมือสักรอบหนึ่งอ่ะจังหวะนี้โอเคเช็คก่อน Windows เปล่า Windows สิบนะโอเคแรมแรมแรมผมมีเยอะอยู่โอเคแรมผมแปดจิกนะครับ เห็นแล้วเพื่อผมเห็นแล้วโอ้โหโอเคเครื่องผมแรงกดดาวน์โหลดมาอย่างไวโอ้ยใกล้เสร็จแล้วเว้ยโอ้ my god <laughs> อีกแค่สิบหกวิอย่างนั้นเหรอแหมได้แล้วคอนเทนต์คลิปนี้ เรียบร้อย เกมฟรี อืมได้คอนเทนต์แล้ว เรียบร้อยครับผมได้แล้ว โอเค เล่นเลย ไม่เร็ว รวดเร็วทันใจนะฮะ เรียบร้อยฮะ คอนเทนต์คลิปนี้ เรียบร้อย ไม่มีคลิปลงไงเลย โอ้โห โหลดแป๊บเดียว เสียงโหเสียงเปิดสุดแล้ว คุณใช้ยูทูบเบอร์หรือไม่ เอาภาษาอังกฤษ เอ้ยผมใช่ยูทูบเบอร์ แล้ว Play Demo นี่มีเสียงไหม เฮ้ย เกมบ้านี่มีเสียงหรือเปล่าเนี่ย เออเดี๋ยวถ้าเข้าไปก็น่าจะมีเสียงเองแหละไปฮะ โอ้โหเงียบเกิน เงียบไปไหม โอเคมี โอ้โห มันทำให้ผมสยองขวัญสักแค่ไหนกันเชียว นะฮะเงยหน้าขึ้น เงยหน้าเร็วๆผมอยากเจอข้างหน้า อ่ะฮะแล้วไงต่อเงยเงยเร็วๆโอเค อ่าเราเป็นยูทูบเบอร์แล้วหลังจากนั้น
Sao mình lại ở ngoài này?
What the มีอะไรมั่ง มีอะไรไหม ไฟฉายสักบอกมีไหม นี่อะไรอ่ะ คือให้เข้าไปในห้องน้ำ โอ้โห เก็บไง E ไฟฉาย อ้าวแล้วไงอ่ะคลิกขวาเหรอ โอ้โหไฟฉายมือหมุนเหรอฟะ อ่ะเราเป็นคนดีเราควรปิดไหมไม่ควรเนาะ เรามีไฟฉายมือหมุน ไฟดับแล้ว ชิบะ โอ้ my god ปั่นไฟฉายโชว์เลย กระต่ายกับดาวด็อกแดกเปล่าฮะมาดิใจกล้า ใจกล้า คนใจกล้าก็ มาดิ เอฟ บี ไอ เอาวีดอประมาณ คนใจกล้าอืม อืม ไฟฉายมือหมุนด้วยมาเด้ ฮะ แม่มล็อกด้วย โอเคครับ มีอะไรมาเขย่าขวัญผมอีกไหม เอออย่างน้อยก็มีเพลงอ่ะ นี่มีไฟฉายอยู่บอกเดียวด้วยเกมนี้ โอ้ยเพลงโจงจริงยังเพลงอยู่ เฮ้ยผมเสียวนะเว้ยว่าจะมีอะไรมาเขย่าขวัญนี้ว่า แต่ว่าต้องเปิดประตูนี้ฟ้า ไฟฉายพร้อมไม่พร้อมแล้ว อ่าหาหาทางอื่น มีแค่ไฟฉายงงแงงโอ้ ไอ้หยุบเมา ออกไม่ได้ด้วย ผมนี่ผมโดดหน้าต่างนี้ไปหรอก หรือว่าต้องฟังเพลงโอเค อะไรเนี่ย หมาย เนี่ย เรามีเพลง มีเพลงด้วย ต้องทำอะไรหยิบอะไรได้ไหมอะ เมียง เฮ้ยจะปั๊บ ไปทำเสียง ทำไมยังไง ยังไงมีผี แล้วไงต่อ ผีแบบ Full เอช ดี อย่างนั้นเหรอ แล้วไงอ่ะ เฮ้ย ไปแล้ว เปิดไม่ได้ฮะ กูไปก็ได้ โอ้ให้ไปก็ไม่บอก ไปจริงนะไม่ง้อด้วยนะ ไปเช็คมันอีกทีที่ว่ามันยังอยู่หรือเปล่า แล้วเกมนี้มันกดชิปไม่ได้เหรอ งอนแล้ว ว่าผมต้องเปิดห้องน้ำฟ้า เอาเปิดก็ได้มาเด็ก แหมไอเกมคำปองมันทำไอเกมอะไรนะไอคำปองอ่ะ มันทำให้ผมขวัญอ่อน อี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 ประตูอ่ะ อ๋อไม่ไงโอ้ ซี ซี ที วี โอ้โหกล้องสุด โอ้โอ้ไอ้เหี้ย อีผีก่อนเลยพวกแกอยู่ที่ไหนวะ ไอ้ มาแล้ว เกมนั้นผมว่าจำสเกร์ก็น่ากลัวนะว่าเกมนี้จะมีอะไรดีวะ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ให้ผมทำอะไร ไหนก็กด อี เอส ซี วิ่งหนีเลยไหม โน เราไปแล้วไปจริงด้วย อ่า อยากให้เปิดไฟสว่างสว่างก็ได้มา เปิดเพลงให้เปิดหมอลำซิ่งสักหน่อยไม่ได้เหรอ Get up aside ไม่ มึงฟังภาษาอังกฤษไม่ออก เออ ก็ได้ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกไง ไปนะหันหลัง ไอ้ไฟฉายมือหมุนเองก็ อาหาร งั้นผมจะกด โอ้โอ โอ้ย ต้องไปใช่ไหมโอเคก็ได้ อืม อืม ให้ทำอะไรอ่ะ มีธูปเทียนพร้อมเลย ตุ๊ก ตุ๊กอะไรให้ทำอะไรเปล่า เปิดหมอลำได้ไหมอ่ะเปิดเออีเออีเอไม่ได้ งั้นผมออกไปได้ไหมอ่ะเออพี่ครับอย่าขังผมเลยครับพี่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 ชิบหายมันขังผมว่ะ เอ๊ะใครก็ได้ช่วยผมด้วย ไม่มีใครช่วยหรอก ให้ผมทำไงอ่ะ หาอะไรหรือเปล่าเออ ไฟเช็ค แล้วหาอะไรอีกไหมอ่ะมีไฟเช็คแล้ว แล้วทำไมแล้วทำไมแล้วยังไงต่อทำไมไอ้ผู้หญิงหน้าหวือ เกมนี้เสียงดังมาก มันขนาดเสียงปิดประตูมันยังทำให้ผมตกใจเลย ต้องไปใช่ไหมโอเคก็ได้ ให้หาอะไรเปล่า มีธูปแล้วมีอะไรแล้วจุดเลยไหมโอ้ยขาดธูปหรือเปล่า ขาดธูปเหรอวะทุกคนดีนะเล่นตอนเช้านะเนี่ยฮะ ถ้าเล่นตอนกลางคืนนี่ยุ่งเลยนะ ขาดธูปเหรอมีครบแล้วไหนอะ หรือไม่ผมจะเอาไฟเช็คเผาลงศพนี้เลยก็ได้ใช่ไหมลงศพใช่ปะ ฮะลงศพตามมังกรเหรอลูก
แล้วทำไมแล้วยังไงต่อแล้วทำไมแล้วยังไงต่อ หาของเหรอ ไม่ได้จุดตรงนี้มือปริศนาพุ่งเข้ามาไม่เอา ไม่เป็นไรเรามีไฟฉายมือหมุนอยู่เดี๋ยวเราเอาไฟฉาย ไม่มีอะไรแล้วว่าจะหาของเออ คือกด E กดที่กดทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้วหาของใช่ปะเออได้ ช่วงหาของมา ลองหาที่ตามซอกตามหลืบ มีคนเดินผมได้ยินนะ โอเคตอนนี้ไฟฉายมือหมุนเริ่มเป็นประโยชน์แล้วคือผมจะต้องหมุนนะผมจะได้เห็นว่ามีสิ่งของหรือสิ่งอัปมงคล ตุกโอ้อยู่ที่พื้น ลางสังหรณ์ผมมันมีทุกคนคอมกระตุกหมายความว่ามันต้องโหลดอีหยังอะไรมาให้ผมเห็นต้องอย่างนั้นเดี๋ยวผมเอาไฟฉายลงก่อน ใครจะเข้ามาก็เข้ามาเลย เออขอธูปสักดอกนะ ไม่มีด้วยโอเคไม่มีธูป เนี่ยเนี่ยมีไฟอะแต่ขาดธูป แล้วธูปอยู่ไหนอิดอิดอะธูปเมืองไทย
ตบ เฮ้ย เดี๋ยว อ่า อ่า ครบ ครบแล้ว แล้วยังไงต่อ ทำไม แล้วยังไงต่อ ทำไมกดแท็บ กดอะไร กด E กด E กด Y กด Z อ๋อ โอเค ครับ จุดแล้ว จุดแล้วไงต่อ เฮซาบาลาบาลา แล้วทำไงอ่ะ แล้วไงต่อ จุดแล้วทำไม แล้วยังไงต่อ อ่ะ จุดแล้วทุกคนไหว้เปล่า เดี๋ยวนะ โน ให้มายืนตรงนี้เหรอ แล้วก็กด E เอาไหว้ด้วย อ่า สาธุไหว้ หนึ่ง อ่า สองครับ อ่า สาม อุ้ย ไฟดับ แล้วไหน ไอ้นั้นอยู่ไหน ไอ้นั้นอยู่ไหน ไอ้ ไฟฉาย ไฟฉาย Is it a flashlight อยู่ไหนเอ่ย งั้นผมออกนะ ผมออกนะ เอ๊ะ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 รอดแล้ว รอดแล้ว รอดแล้ว โอ้ย รอดจากห้องนรกแล้ว โอเค แล้วไงต่อ ทำไม แล้วยังไงต่อ อุ้ยจริง มีไฟแล้ว เอ้ย เดี๋ยว ไม่มีกุญแจ ไม่ โนคี เออ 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 ไม่ควรเดินไปตรง ไม่มีกุญแจ แล้วหากุญแจธรรมเปียอยู่ไหนอะ พี่คะช่วยผมด้วย ผมติดอยู่ในห้องบ้านนี้ ไม่มีใครมาช่วยผมหรอกนะ ผมต้องเปิดประตู ผมกลัวว่าจะเข้าไปแล้วมีอะไรพุ่งพุ่งเข้ามา ไปอะ ถอยหลังก่อนเพื่อความปลอดภัย โอเคยังไงก็ต้องไปฮะ แหมเสียงประตูก็มาแล้ว ไม่ใช่ว่ากุญแจอยู่ในห้องส้วมไม่เอานะเว้ย ใครขี้อยู่เปล่า เปิดหน่อยนะ เอิมขอโทษที่รบกวน แต่มีกุญแจ กลับแล้ว กลับแล้ว ไม่อยู่แล้วจ้ะ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ ไอ้ อะไรอะไรอะไร เกิดเหี้ยแล้วเกิดเหี้ยแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวอะไร อะไรเอ้ยตัวอะไรแลคโต แล้วมันแล้วมันมาทำไม แล้วมันตัวอี มันตัวอี เนี่ยไปแล้วไปแล้วออกจากห้องนรก ไม่ใช่ห้องนี้เหรอวะ แล้วมันห้องไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่กุญแจดอกนี้เหรอ เนี่ย ห้องนี้ล็อก ห้องนี้ล็อก ตรงทางออกก็ล็อก กุญแจดอกนี้ กาจารจากการสันนิษฐานแล้ว มันคือ กุญแจห้องน้ำแล้วมีมีแล้วมีมีคนขี้ อยู่ในห้องน้ำ แล้วผมจะต้องไปเปิดประตูห้องน้ำที่มีคนขี้อ่ะ เออ เออไม่ดิเราจะได้ไขคดี พี่ขี้อยู่ใช่ไหมผมจะเปิดประตูห้องน้ำ แต่พี่ขี้อยู่ผมจะเปิด เฮียไม่ใช่ประตูห้องน้ำด้วยกลับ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 แล้วกลับแล้วกลับแล้วถอยหลังเต็มกำลังครับ ไม่อยู่แล้วเนี่ยเนี่ย ไอ้ ไม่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  ไม่ไม่ไม่ผมไม่อยู่ตรงนี้ เปิดไม่เอาไม่ไม่ไม่ เฮ้ย อะไรอ่ะ หนังสือพิมพ์อ่านไม่ออก โก น้องเอเอสมันคือตัวอะไร ไม่อยากอย่าไม่เอา เอ้า ไม่ เอานอน เอ เอส มาก่อน นี่ไง เมื่อกี้ นอน ไปตรงนู้น เหรอ ผมมานอนไปใช่ไหม โอ้พระเจ้าเกมผีบ้าอะไรเนี่ย โอ้โห เล่นต่อได้อีกเหรอ Thank you ที่ Thank you for ขอบคุณที่เล่นเดโมกับเกม ดี อีผมไม่ มันไม่มีไฟฉาย และผมไม่รู้ว่าต้องเก็บหนังสือพิมพ์แล้วมีอีผีผู้หญิงบ้าที่ไหนก็ไม่รู้พุ่งจำสเกผม น่าตกใจมากฮะ นอน นอนนี้บินเลยอ่ะ <laughs> นอนนี้บินเลยฮะทุกคน โอ้ย โอ้ย ดีนะมีไอ้นี่อยู่เนี่ย เป็นเพื่อนผมเนี่ย ใช่ไหม ฮะอยู่เป็นเพื่อนจริงเปล่าอืม นี่นะ ผมก็ขอบคุณนะผมทุกคนนะที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะผมแล้วก็หลอนไปด้วยกันนะผม คือเกมนี้มันมาตั้งแต่สองพันสิบเอ็ดแล้วใช่ไหมแต่ผมไม่รู้ว่ามันเล่นฟรี เออ อุ้ยแต่หลอนว่ะ อืม นอนหลอนเลยอ่ะ ผมก็หลอน ผมก็ขอบคุณนะผมทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะผมแล้วก็ขอจบคลิปแล้วบ๊ายบาย โว้
You got the devil in your eyes. You went and took me.